ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าลุงๆป้าๆเขาทำอะไรกันอยู่นะคะตามความมาเลยดีกว่าคะ่ะขอโทษนะคะทำอะไรกันอยู่หรอคะ ข,ข้าวห้บรัทพบุรุษที่ร่วงับไปแล้วกินทำ,ทำไมทำไมถึงต้องทำด้วยอะคะเอาความเชื่อมาแต่โบราณโบราณแล้วว่าการทำมาเองประเพณีอย่างนี้ทำให้เราเราไม่มีสิ่งที่สื่อสารได้ว่าการเราจะสื่อสารไปหาคนตายได้ยังไงเรา<แ>ก็เลยตัพบุรุาท่ทำมาเราก็ทำตามความเชื่อของบรรพบุรุษว่าการทำสิ่งนี้คือจะสื่อสารไปถึงคนตายได้ เราตอนนี้ก็มีีอันอนี่หมาถึงเต็มข้าวแล้ววันนี้เขาเารียกศาสตร์ลาวเารียกศาสตร์ลาวแล้วก็เดี๋ยวจะมีตอนบ่ายจะมีเขาเรียกห่อข้าวเล็กห่อข้าวใหญ่หมายถึงงอนน้นก็ห่อข้าวให้บรรพบรุษกินไปอีกทีมันจะมีอีกขั้นตอนนึงอันนี้ก็อีกขั้นตอนนึงค่ะค่ะแล้วพาข้าวน้อยนี่ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างคะ วันพุธหลุดเราเคยสมัยท่านมีชีวิตอยู่ท่านชอบยังไงเราก็ทํามาอย่างนั้นก็กับข้าวอาหารธรรมดา,าตามพื้นบ้านที่ท่านเคยกินแหละสมัยท่านมีชีวิตอยู่เราก็ทํามาไี่ชอบอะไรต้องเป็นแค่อาหารที่ชอบเท่านั้นใช่ไหมคะหรือว่าเป็นเนื้ออาหารที่ชอบเท่านั้นอาหารไม่ชอบท่าน,นเสียชีวิตไปแล้วท่านก็ไมกินอ๋อค่ะแล้วต้องทําอย่างนี้นานขนาดไหนคะก็แล้วแต่ความเชื่อของเรา ก็ทําต่อไปเรื่อยๆอ๋อค่ะแล้วนอกจากทําพาข้าวน้อยเสร็จแล้วเราต้องไปทําอะไรต่อไหมคะก็เขาเรียกจะทำพาพาเอ้ห่อข้าวเล็กห่อข้าวใหญ่อีกหมายถึงวันนี้ศาสตร์ลาวศาสตร์ลาวตามประเพณีไอ้ความเชื่อของบรรพูหลุนมาเขาบอกว่าวันนี้เทวดาที่อะไรที่โยมโลกอะไรก็จะปล่อยผี ผีออกมาผีเขาก็จะมาคอยกินข้าวกับญาติญาติพี่น้องที่มีชีวิตอยู่นะ่ะถ้าคนไหนตามไอ้บนร่าโบาในพระเทศพระอะไรอะ่ะเขาก็จะบอกว่าผีเลยญาติผีพี่น้องเสียชีวิตไปแล้วเขาจะมาคอยกินข้าวถ้าคนไหนไม่มาทําให้เขาก็ไม่ได้กินถ้าคนไหนทําให้เขาก็จะได้กินค่ะโอเคค่ะขเขาค็เลยมันม,ม,มีการทํา เกิดขึ้นเป็นประเพณีอย่างนี้ขึ้นมาวิธีการทำข้าวสาค่ะที่ใช้ในใช้ในการประกอบค่ะว่ามีขั้นตอนในการทำแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะมาดูเลยค่ะสัด้างครับอย่างนี้มาอย่างนี้เก็บ มาคูกับหมากคูอย่างนี้ทำอย่างนี้ความเชื่อแต่โบราณเนี่ยทำมานานแล้วเนี่ยนี่แล้วก็จะเราจะเอามากรุบกันอย่างนี้จะทำอย่างนี้ทีนี้เราก็จะเอาออกไปนาทุ่งนาเราไปวัดให้พระสวดอนวอบนี้เราก็จะเอาไปนาอย่างนี้เอาไปไว้ทั้งนาาน้เดี๋ยวอย่างนี้เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ห่อข้าวไปให้ญาติเราที่เสียและอันนี้ทีนี้อันนี้เราเอาไปให้พระตอนฉันเพนทีนี้เรา ก็เอาไปให้พักหยาดน้ำให้